อะไรนะ จอใหญ่ เจ็ด นิ้ว ใส่ได้สองซิม ปลดล็อกด้วยเสียง ราคาพันกว่าบาท จริงเหรอ นี่เลย ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ แท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดตัวแรงแห่งปี สองพันสิบเก้า แท็บเล็ตที่ดีที่สุดในขณะนี้ ฉีกทุกดีไซน์กับกล้องหลังดีไซน์แบบกล้องคู่พร้อม แอล อี ดี แฟลชถ่ายรูปสวยจอใหญ่สุดๆถึง เจ็ด นิ้ว มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับโลกกับการปลดล็อกด้วยเสียง หรือสแกนใบหน้า เร็วสุดไม่ถึง ศูนย์จุดสอง วินาที แบตอึด สามพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ตลอดทั้งวัน ใส่ได้ สอง ซิม โทรเข้าโทรออกเล่นเน็ตต่อ Wi-Fi ลื่นไหลไม่มีสะดุด แบรนด์เดียวในไทยที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้จากไอวาว่าแอปสำหรับเด็กโดยเฉพาะ ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็ก ดีไซน์สวย มีให้เลือกมากถึง สี่ สีในราคาไม่ถึง สองพัน บาท แถมยังรับประกันสินค้านานถึง หนึ่ง ปีเต็ม สินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ใน เจ็ด วัน เอาเป็นว่าเรามาดูสเปคคร่าวๆของแท็บเล็ตรุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ แท็บเล็ตรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว ใหญ่ชัดเห็นเต็มตากันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าคุณจะดูหนังดู YouTube หรือเล่นเกมบอกได้เลยว่าสีสันที่ได้เนี่ยครับ สวยสดสมจริงสุดๆครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุมากถึง สามพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานตลอดทั้งวัน บอกเลยว่าสำหรับคนชอบดูหนังเล่นเกม ต้องถูกใจสุดๆแน่นอนครับสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ และสิ่งที่ทำให้แท็บเล็ตรุ่นนี้ดีและเหนือกว่าแท็บเล็ตทั่วไปนะครับ แท็บเล็ตรุ่นนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้ถึง สอง ซิม ให้คุณใช้งานโทรเข้าโทรออกรับสายหรือแม้แต่เปิดโหมดโรมมิ่งใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ ไม่ต้องง้อ Wi-Fi กันเลยครับ ซึ่งแท็บเล็ตทั่วไปบางรุ่นที่ราคาแพง แต่ดันไม่สามารถใช้ซิมการ์ดได้นะครับ โทรเข้าก็ไม่ได้ โทรออกก็ไม่ได้ พอจะเล่นเน็ตทีนึงเนี่ย ต้องหาที่ที่มี Wi-Fi ลำบากสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคิดจะซื้อแท็บเล็ตสักรุ่นหนึ่ง ผมแนะนำ ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ รุ่นนี้ดีสุดครับผม ส่วนในเรื่องความปลอดภัยนะครับ ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่แท็บเล็ตรุ่นแพงๆนะยังให้ไม่ได้เลยนะครับผม นั่นก็คือการปลดล็อกด้วยเสียงแบบนี้ครับ สวัสดี Aston
Wow.
โดยการที่เรานะครับสามารถเข้าไปตั้งค่าเสียงคำสั่งที่ต้องการได้เองอย่างอิสระนะครับ เวลาเราปลดล็อกก็เพียงพูดคำสั่งที่เราบันทึกไว้เท่านั้น เครื่องก็จะปลดล็อกให้ทันที เป็นไงล่ะครับ เจ๋งสุดๆไปเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับ มันจะจดจำโทนเสียงของเราเท่านั้น ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นมาพูดคำเดียวกับเราแล้วมันจะปลดล็อกให้นะครับ และถ้ายังกังวลว่ามันยังเจ๋งไม่พอนะครับ หรือกลัวว่าเวลาปลดล็อกแล้วจะรบกวนคนอื่นนะครับ ลืมไปได้เลยครับผม เพราะว่า ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ รุ่นนี้นะครับ ยังสามารถปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าได้อีกด้วย เป็นไงล่ะครับ ทึ่งไปเลยใช่ไหม แต่ที่สำคัญนะครับ ความเร็วในการสแกนใบหน้าของ ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ รุ่นนี้นะครับ มันเร็วสุดๆนะครับผม ไม่ถึง ศูนย์จุดสอง วินาทีเลยด้วยซ้ำ โอ้โห คุณภาพขนาดนี้นะครับ ราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆครับ และสำหรับการถ่ายรูปนะครับ ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆครับ กล้องหลังดีไซน์แบบกล้องคู่ความคมชัดระดับ แปด ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับ แอล อี ดี Flash นะครับผมไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพคนสัตว์สิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นภาพแบบไหนนะครับ ภาพที่ได้จะสวยสมจริงนะครับ เหมือนมีช่างภาพระดับมืออาชีพมาถ่ายให้เลยนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ ความคมชัดระดับ ห้า ล้านพิกเซล เซลฟี่สวย อัพลงโซเชียล บอกได้เลยว่ายอดไลค์เนี่ยเป็นพันแน่นอนครับ ส่วนใครที่มีลูกมีหลานและกำลังมองหาแท็บเล็ตดีๆ มีคุณภาพเอาไว้ให้ลูกให้หลานคุณเล่นแล้วแล้วก็ ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ รุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆครับ เพราะแท็บเล็ตรุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตแบรนด์เดียวในไทยที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้จากแอปพลิเคชัน iWawa แอปพลิเคชันสำหรับเด็กโดยเฉพาะ ซึ่งในตัวแอปพลิเคชันจะมีเกมต่างๆที่มีประโยชน์ ช่วยให้เด็กมีพัฒนาการการเรียนรู้ที่ดี และที่สำคัญตัวแอปพลิเคชันจะคัดกรองสื่อที่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กออกไป และมีระบบป้องกันการออกจากแอปพลิเคชันอีกด้วย โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอดจริงๆครับกับแท็บเล็ตรุ่นนี้การันตีเลยจริงๆครับ หาแท็บเล็ตดีๆ คุณภาพเจ๋งๆสักรุ่น ต้องจัดตัวนี้จัดด่วนเลยครับ ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ ได้ทั้งจอใหญ่สุดๆถึง เจ็ด นิ้ว ใส่ซิมได้ถึง สอง ซิม มาพร้อมกับการปลดล็อกด้วยเสียงหรือจะสแกนใบหน้าก็เจ๋งสุดๆ ดีไซน์สวยมีให้เลือกมากถึง สี่ สี และยังมีแอปพลิเคชันสำหรับเด็กโดยเฉพาะ คุณภาพจัดเต็มขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วล่ะครับ สำหรับแท็บเล็ต ASTON Pro Plus เจ็ดจุดศูนย์ รุ่นนี้วางจำหน่ายในราคาเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเฉพาะผู้ที่เห็นคลิปนี้ รับไปเลยเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งด่วนสินค้าคุณภาพมีประกันมาพร้อมโปรโมชั่นเทพๆแบบนี้ ต้องรีบจัดด่วนเลยครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อรีบพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงใต้โพสต์นี้ได้เลย